สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาหุงข้าวสวยกันนะครับ เราเริ่มตั้งแต่เรามาดูการตวงน้ำนะครับ อันนี้นะครับหม้อผมมาขลังมากเลยนะครับ น่าจะใช้เป็นสิบปีแล้วนะครับ ข้าวสวยนะครับ อันนี้ก็คือข้าวอบทรงเครื่องนะครับ อันนี้ก็คือข้าวเหนียวและข้าวกล้องนะครับ แล้วเรามาหันมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือข้าวต้มนะครับ อันนี้ก็คือโจ๊กนะครับ ทีนี้เรามาดูปริมาณน้ำกันนะครับ อันนี้ก็คือถ้วยตวงเขานะครับ เราต้องใช้ถ้วยตวงเขานะครับ สมมุติว่าเรามาหุงข้าวสวยนะครับ อันนี้ก็คือปริมาณข้าวสวยนะครับ สมมุติว่าเราหุงสี่ถ้วยตวง เอ่อ เราหุงสี่ถ้วยตวงนี้นะครับ เราก็ต้องมาใส่น้ำให้ถึง เอ่อ เลขสี่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราสองถ้วยตวง เราก็มา เอ่อ ใส่น้ำให้ถึงสองถ้วยตวงตรงนี้นะครับ แต่อันนี้นะครับเป็นของยี่ห้อชาร์ปนะครับ ชาร์ปก็คือของญี่ปุ่น เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่า เอ่อ การที่วัดระดับน้ำตรงนี้นะครับ เป็นของข้าวญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับ นี่ก็คือการใส่น้ำตอนหุงข้าววิธีแรกนะครับ ก็คือดูข้างหม้อนี้นะครับ วิธีที่สองนะครับ การที่เราหุงข้าวสวยนะครับ สมมุติว่าเราหุงข้าวเก่านะครับ เราก็ใช้ข้าวสวยหนึ่งถ้วย น้ำ หนึ่งจุดห้า ถ้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวใหม่นะครับ ข้าวสวยหนึ่งถ้วย น้ำ หนึ่งจุดสอง ถ้วยนะครับ วิธีที่สามนะครับ การตวงน้ำก็คือปู่ย่าตายายนะครับ ก็คือเขาใช้หนึ่งข้อนิ้วนะครับ เราก็จิ้มลงไปนะครับ ก็คือให้ได้หนึ่งข้อนิ้วนะครับ วิธีที่สี่นะครับ เขาก็เอามือวางมันข้าวนะครับ พอที่จะน้ำท่วมมือนะครับ อันนี้คือวิธีการใส่น้ำเมื่อตอนเราหุงข้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ทั้งสี่วิธีกันนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ทีนี้ตวงข้าวไปนะครับ ผมจะใช้สี่ถ้วยตวงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จริงๆข้าวมันจะมีหลายแบบด้วยนะครับ ก็ข้าวอย่างเช่นข้าวเสาให้เนี่ยก็โลประมาณสิบปลายๆนะครับ อันนี้ข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวหอมมะลิเก่า ผมไปซื้อนะครับ มันมี สามสิบห้า สามสิบแปด และ สี่สิบ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยนะครับ โลหนึ่งอาจจะประมาณ ห้าสิบ ขึ้นนะครับ อันนี้ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับ นี้เราไปซาวกันเลย ทีนี้มาถึงวิธีการซาวข้าว นี่คือข้าวหอมมะลินะครับ อันนี้ผมใช้น้ำประปานะ แต่ว่าตอนตอนที่ว่าหุงอะผมจะใช้น้ำกรองนะครับ ผมไม่ได้ใช้น้ำประปา การซาวข้าวนะครับ เราไม่บางคนเนี่ยเขาขยำขยำนะ เราไม่ต้องขยำนะครับ เราหมุนหมุนอะไรเงี้ยนะครับ จะซาวสองน้ำนะครับ แต่บางยี่ห้อนะครับ อย่างเช่นข้าวสองให้อะเขาบอกซาวครั้งเดียวอะไรเงี้ยนะ เราก็ปฏิบัติตามนั้นก็ได้นะครับ การซาวนะครับ การซาวเราก็มือรองนะครับ เนี่ย ผมจะมือป้องไว้อย่างนี้นะครับ เออ แล้วก็เหลือข้าวสารแล้วก็เอาใส่เข้าไปใหม่ เราใส่ไป ต่อไปเราก็มาพิสูจน์เรื่องการใส่น้ำกันนะครับ ทั้งสี่วิธีเบื้องต้นนะครับ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิเก่านะครับ ผมจะใส่น้ำอันนี้เราใส่สี่ถ้วยใช่ไหมครับ หนึ่งจุดห้า ก็เท่ากับอันนี้ต้องหกถ้วยนะครับ น้ำต้องหกถ้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น้ำหกถ้วยของเรานะครับ ก็คือหนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ ดูนะครับว่าตรงกับเลขสี่เห็นไหมครับ ตรงกับเลขสี่พอดีเลยนะครับ และทีนี้ทฤษฎีข้อนิ้วอีกนะครับ เราต้องเกลี่ยข้าวให้เสมอกันก่อนนะครับ อันนี้นะครับพอมาทฤษฎีข้อนิ้วนะครับ อาจจะไม่ถึงทีเดียวนะครับ แต่ก็เกือบหนึ่งข้อนิ้วครับ ที่เขาบอกว่าวางฝ่ามือไปนะครับ ต้องพอท่วมฝ่ามือนะครับ เราวางไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ท่วมทั้งหมดนะครับ คืออันนี้มันขึ้นกับมือเล็กมือใหญ่อีกนะครับ คือเราจะมาทำตามทฤษฎีอย่างนี้ทุกวันมันก็ไม่ได้นะ เสียเวลาแต่ทีนี้นะครับ เรามาใช้ขีดเนี่ยดีที่สุดนะครับ ถ้าตรงไหนที่มันเหมาะสมกับเราเราก็ดูตามขีดเลยนะครับ แล้วก็รินน้ำไปทีเดียวเลยนะครับ เราไม่ต้องมากะอยู่อย่างนี้ทุกวันนะครับ มันเสียเวลามาตวงน้ำอะไรนี้นะครับ เราจำขีดไว้เลยนะครับ ดังนั้นการตวงน้ำสี่แบบในการหุงข้าวนี้นะครับไว้เป็นเบื้องต้นแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเราจำได้แล้วต่อไปก็สบายนะครับ คือจริงๆนะครับ พอเราใส่ข้าวเปล่าแล้วเราก็เอาไปหุงได้เลยนะครับ ปกตินะครับ เราไม่ได้ว่าต้องการสวย หรือว่าต้องการเม็ดมันวาวเหมือนกับที่เขาขายในซูเปอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะให้เม็ดเรียงสวยหรือว่ามันมีมันวาวนะครับ เราก็ต้องใส่น้ำส้มสายชูและน้ำมันพืชไปนะครับ อันนี้นะครับผมใส่น้ำส้มสายชูนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชนะครับหนึ่งช้อนชานะครับ ไม่ใช่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นก็คนข้าวอีกสักหน่อยก็ยังดีนะครับ จากนั้นเราก็หุงธรรมดาตามของยี่ห้อนั้นๆนะครับ เราต้องเช็ดหม้อให้แห้งด้วยนะครับ รอบๆข้างอะนะ น่าจะอยู่คู่ควรกับผมมาเป็นสิบปีแล้วนะ ผมหุงข้าวสวยนะครับ เราก็มาคลุกข้าวสวยนะครับ อันนี้เขายังเป็นข้าวอื่นอยู่นะ เรากดไปอีกหนึ่งครั้งเห็นไหมครับเขาจะมาอยู่ที่ข้าวสวย ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ห้าสิบ นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ นี้นะครับ ข้าวเราก็สุกแล้วนะครับ เขาวอร์มแล้วนะครับ ทีนี้เราเปิดดูนะครับ โอ้สวยมากเลยนะครับ ข้าวเรียงสวยมากเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นข้าวมะลิเก่านะ แต่ตอนที่ข้าวเพิ่งดีดเป็นไฟเหลืองใหม่ๆนะครับ ก็คือเพิ่งสุก เราอย่าเพิ่งไปทำอะไรเขานะครับ เพราะว่าข้าวเขาจะหักได้ง่ายนะครับ รอสักสิบหรือครึ่งชั่วโมงนะครับกำลังดีนะครับ เราถึงจะไปคนเขานะครับ ข้าวเรียงเม็ดสวยมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ เขาเพิ่งสุกใหม่ๆนะครับเราต้องให้เขาไปต่ออีกประมาณสิบหรือสิบห้าหรือครึ่งชั่วโมงก็ดีนะครับแล้วเราก็ค่อยคนคนคนนะครับคลิปนี้เป็นเทคนิคการหุงข้าวสวยนะครับรวมทั้งการตวงน้ำสี่วิธีนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ